แมวเหมียว เหมียว เหมียว รถไปแล้ว รถวิ่งไปแล้วครับ แมวเหมียวมีพัสดุมาส่ง มาส่งหลวงปู่อุกฤษ อชิตจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง 52120 โทรศัพท์ 0654898652 ครับ เป็นสั่งจากทางร้านมาเนาะ จากทางร้านมา เป็นอะไรเอ่ย ทีนี้เขียนว่าเป็นทราย ทรายสำหรับน้องๆ เหมียว ทรายสำหรับน้องๆ เหมียวเนาะ จำนวนเท่าไหร่ 8 ถุงด้วยกัน 8 ถุง 8 ถุง ถุงละกี่กิโลลูก ถุงละ 4 ลิตรเนาะ ถุงละ 5 ลิตร 5 ลิตร ถุงละ 5 ลิตร รวมทั้งหมด 8 5 40 40 ลิตรครับ ส่งถึงหลวงปู่เกียรติ อชิตโต ครับ แกะมาแล้วก็เป็นทรายน้องแมวเนาะ ทรายสำหรับทำความสะอาด ชำระ ขับถ่ายสำหรับน้องๆ เหมียวนะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือน ชัยสอน สอนชัย คุณโยมดวงเดือน สอนชัยนะ ได้จัดส่งให้น้องๆ เหมียวอยู่เป็นประจำ แล้วก็โยมยังบอกว่าจะส่งมาให้ทุกๆ สัปดาห์ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือน พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง